สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาหนังสือ มหาลาภ เลขเด่นจากหนังสือมหาลาภงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เอาเลขเด่นจากหนังสือมหาลาภ มาให้ท่านรับชมกัน งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 เด่นหลักร้อย เด่น 9 กับ 2 เด่นหลัก 10 เด่น 4 กับ 8 เด่นหลักหน่วยเด่น 6 กับ เด่น 4 กับ 7 นะคะ อันนี้คือเลขเด่นนะคะ ต่อไปเลขท้าย 2 ตัว เด่น 4 แล้วก็ 8 หลักหน่วยเด่น 2 แล้วก็ 4 จากการสังเกตเลข 4 นี้จะเด่น ทั้งบนและล่างนะคะ จากการสังเกตเลข 4 จะเด่นทั้งบนและล่าง เลขเด่นจากหนังสือมหาลาภ ฟ้าประธาน ฟ้าประธานนั้นเด่น 1 กับ 2 นะคะ 1 กับ 2 มีอะไรบ้าง บนล่างเด่น 1 กับ 2 ฟ้าประธานเด่น 1 กับ 2 นะคะ คัมภีร์หวย เด่น 6 กับ 8 คัมภีร์หวยเด่น 6 กับ 8 จะเอาแต่ตัวเลขมาให้ ดูนะคะ เอาแต่ตัวเลข เลขผีบอก เด่น 2 กับ 3 เหมือนกับเลข หน้าปกนะคะ 2 กับ 3 เหมือนกับเลขหน้าปก 2 มี 2 7 2 7 4 7 หรือจะเด่น 2 กับ 7 แต่ว่าเลขหน้าปกนี่เด่น2กับ3นะคะ2 4 7งวดนี้เลขสวยนะคะ2 4 7งวดนี้เลขสวย อันนี้คือ เลข มหาเลขธงชัย งวด16พฤศจิกายน2565เด่น2กับ6นะคะ2กับ6นี้จะมา2อาจารย์แล้วนะคะ2กับ6นี่ อันนี้ก็เด่น2รอง6เหมือนกัน เด่น2รอง6เหมือนกันนะคะ2 4 6งวด ที่แล้วนะคะงวดที่แล้ว ไม่เข้านะคะไม่เข้างวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วไม่เข้า มาดูงวดนี้เข้าไหม นะคะ เหล็กไหล เลขเหล็กไหล เลขเหล็กไหลนะคะเด่น8กับ1เลขเหล็กไหลเด่น8กับ1อันนี้เป็นเลขของ ฟันธงนะคะฟันธง เลขฟันธง เลขฟันธงนี้ เด่น4นะคะ เด่น4เด่น6ส่วนอาจารย์ประสิทธิ์นั้น เด่น1แล้วก็2 2 3ลอง3กับ2อันนี้เป็นเลขสรุปของหนังสือมหาลาภงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2565นะคะเลขสรุป ชอบตรงนี้นะคะ ฟ้าสั่งรวย ส่วน อาจารย์เทพสถาพรนี้ให้มา6กับ2นะคะ เส้นทางรวย เส้นทางรวยให้มา5มี52 59เลขเหนือเซียนให้มา4นะคะ พ่อแก่5กับ1ฟันธงก็ที่เลข1นะคะ ฟันธงที่เลข1มหารวย มา5 582มหารวย ส่วนแอดชอบตัวนี้นะคะ ชอบตัวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป งวดนี้ก็กราบ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม และก็ท่านไม่ข้ามโฆษณา ก็ฝากด้วยนะคะ ขอให้ท่านจงโชคดีเฮงๆ และก็ปังๆนะคะ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ท่านถูกทุกงวดรวยๆนะคะ อันนี้เป็นเลขหน้าปกของหนังสือมหาลาภนะคะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 นะคะ อันนี้เป็นเลขหน้าปก ท่านชอบไหมเลขหน้าปก ส่วนมากนี่แอดจะชอบเลขตรงนี้นะคะ หน้านี้ นี่ค่ะ ของฟ้าประทาน ฟ้าประทาน แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ชอบเลขฟ้าประทานมากๆเลยจ้ะ ขอให้ท่านโชคดีนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ